ไอ้ที่นี่มันจะขโมยทุกอย่างเลยเหรอไอ้ตัน มึงไม่ยกเชลมาเลยอะ
ยกได้ยกได้กูก็ยกไปละ
ออดิชั่นไปสัตว์อันเนี้ย
มึงก็แรงเกินมึงก็แรงเกิน ขอเลือด yeah
ไอ้เหี้ยเจอเลือดแล้วซื้อมึงเอาไปเลยนะน็อตคนเดียวผีตีไม่ตายอ่ะ
ใจกูเป็นตัวแทงเหรอ
ใช่
ก็ว่าดิเหี้ย
มึงเป็นคนถ่ายคลิปมึงเป็นคนถ่ายคลิปมึงต้องเลือดเยอะสิวะ
ตากล้องเป็นตากล้อง
เออ
ใจกูอยู่ยันวินาทีสุดท้ายเลย
ใช่มึงต้องบวกกันทุกอย่าง
มึงไม่ ให้กูไปหาในโลกวิญญาณหน่อยวะ
ไม่ใช่อ๋อรูปคนนี้หน้าไม่เหมือนนี่เลยศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ดอ่ะ
อ๋อไอ้กำมะลอเหรอ
กินเดือนลอยอ่ะ
กินเดลอยร็อกฮาร์ด
ผู้ที่เก่งอยู่คาถาเดียวอ่ะ
กินพอกลอย
คาถาลบความจำ
โคตรสะทุนเลยเหี้ย
เอ ออฟบีเวียส
แล้วรถไปไหนวะเนี่ย
มันนืด มันนืด โอ้ย
ไอ้
โคตรหนักไอ้สัตว์เย็ดแม่ยกไปเลยยกไปเลยเนี่ยยกไปเลย
ตาใส่รถใส่รถใส่รถไอ้ตาใส่รถ
อาจารย์
ใส่รถเลยไอ้นี่กว่า
อันนี้กูอันนี้กู
ไอ้เนี่ย
โอ้
เสียงเหมือนกูเลยอ่ะ
อ๋อ
ยโอ้ยไม่
วางดิ
ไหว แล้ว
อยู่สักที
เฮ้ยอยากร้องอ่ะ
พลังไอ้ดี โอ้ยเหี้ยแม่งจะมันเอื่อยใหญ่ แล้วไม่มีปากกา
โอ้ยอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
คนละอัน
เฮ้ยเฮียตกใจสัตว์เมีย
อะไร
อะไร
ไอ้เหี้ยดำๆแม่งกูตกใจเฮ้ย
เฮ้ยไอเสียงเปลี่ยน ไอเสียงเปลี่ยนไอเสียงเปลี่ยน
ไอ้ยกยกยกไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยเอาไอ้เหี้ยนาฬิกาทรายไม่อยู่แล้วนี่หว่าเหี้ย
เย็ดแม่
แล้วเราจะฆ่ามันยังไง
ไว้หมดเลยไอ้เหี้ยอัตลักษณ์เชื้อโรค
เจอถ้วยรางวัล
โอ้
เย้ย
อุ้ยเฮีย
ถ้วยรางวัลอีกแล้วเหรอถ้วยรางวัลโคตรเยอะเลยสัส
อ๋อมีแล้วเหรอนี่แหละ บ้านกินรอยก็อย่างเงี้ยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งมาอีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่งระเบิดเลย
เข้าคนเดิมเลยไอ้สัสเลย
ต้องจับ3-4 คนเปล่าน่าจะ
น่าใช่เดี๋ยวกูจะขังมันอยู่ในห้องนี้แหละ รอปิดประตูเลย
แล้ว
แต่มันจะพุ่งเลย
เราคนอื่นโดนอ้วกใส่มี damage ปะ
มีอยู่นะ
มีเดี๋ยวกูพูดเยอะไม่ได้แม่งอ้วก ออกไปจากหน้ากูไอ้เหี้ย อย่าเข้ามา ไป
ไอ้เหี้ยเอ็กโซซิสไอ้สัส
ฉันเป็นปกติ ไม่ปกติ
Exorcist
ใจเย็นๆมึงคิดถึงหน้าแม่มึงหน่อยดิทำอะไรน่ะ
คาเนกิ ผมน่ะ ก็เป็นมนุษย์นะ
เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยเฉียดหัวลงไปเลยน็อต
เว้ยเอ้ย เอ้าจอลุงมันตกบันไดตาย
ว่า เออดีแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเดินตามหลังมันมาเลยเว้ยเหี้ย
ไอ้ตัวนี้ยกได้นี่
เฮ้ยเอาบ้า
ยกไม่ได้แล้วมั้งสามคนอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจับโดนเมื่อกี้ จับมัน
อึ๊บ อึ๊บ
ได้ไหมเฮ้ยได้แล้ว
อึ๊บ เอ้ยย่าย่า
ทีอีกที
เอ้ยย่า
อีกที
เฮ้ยหลุด โอ้ย เฮ้ยสัตว์ไอ้ควยลุงเฮ้ย
ลุ
ไอ้เหี้ย
ลุงไม่เข้ามาปุ๊บจริงปุ้งไอ้สัส
ทุเรศว่ะไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยมึงเคยเห็นภาพตัดปะ
เวียนละโมเดลพูดไอ้เหี้ย
กูกำลังจะไปช่วยยกเลยเฮียแม่งปุ่ม
เออเมื่อกี้พว
ลุงแม่ง
กกูกระแทกได้ทีหนึ่งอะ
เฮ้ยเอาออกไปรับเอาไรภูมิเอาไรภูมิ
เอาไปเล่าให้ผมเอาไปเล่าให้ผม
เออได้เลย
อันนั้นอะไร
แต่ไม่น่าอันนั้นสปริงสปีด
เปิดไปเลยภูมิ
กินเลยเอ๊ะ กูรอคนด่าอยู่
ดูมึงเก็บกดนะแบบไม่โดนด่านานอะไรอย่างงี้ป่ะยังไงวะ
อะไรวะ มันเมาส์มันเบิ้ลไง
ทำตัวล่อตีนเหมือนกันนะมึงอะ
เมาส์มันเบิ้ลนะครับ
โอ้ โหความเร็ว
ภูมิมึงวิ่งออกมามึงต้องวิ่งออกมาไอ้ภูมิมึงต้องวิ่งออกมา
เหี้ยอะไรวะ
พี่ว่ากูเจอพ่อครัวหัวป่าหัวกบ
พี่เมื่อกี้เจอพ่อครัว
ข้างในสุดข้างในสุด
เออกูเจอพ่อครัวหัว
โอ้ย ตัน มึงเร็วมากอ่ะ
ทำไมเขาวิ่งอ่ะ
เออแม่งวิ่งออกมาแบบปิ้ว เป็นเด็กกูปาระเบิด
ตาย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 
โอ้ยกระเด็น
อุ้ยโดนระเบิด
อ้อยภูมิตายนี่หว่าเอ้ยเอาหัวติดเก้าอี้ ออกไปได้ หัวติดเก้าอี้
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้ควายเอ้ย
ไอ้พวกเรียนเยอะไปอย่างงี้แหละหัวโตไอ้เหี้ย
ออกได้แล้วออกได้แล้ว
โอเคโอ้ยเหี้ยหนักไปเปล่า 21,000 ไอ้สเต็งไปไหนวะไอ้สเต็ง
ไหวปะ นี่ไงส
โอ้ย
เต็
โอ้ย
งเนี่ย
จอ สเต็งเดี๋ยว
กลัวไปว่าประตูอยู่ไหนก็ขอเอานี่ไปวางก่อน
อุ้ยว้ายเกือบมองแน่
เอา วางก่อนก็ได้น็อต
ไม่ได้
มาเหวเหว
เอ้า
ตัวอย่างล่าง
เฮ้ย
ข้างล่าง ไอ้เราตายนะ
ใช่เหรอ
เออ
เออแล้วศพแม่งกระเด็นไปอยู่บนชั้นลอยเฮีย
ลวงเหวเว้ย
ไปเถอะไปเถอะ
ไอ้น็อตสิ้นไปแล้วเว้ย
นี่แหละตะกล้อง เลือดเยอะซะเปล่า
ลวงเหวไงไอ้เหี้ย เฮ้ยเลือดสองอันน็อตจัดไป
โอ้ยมาดิครับแหม
โอ้
ให้แบกกูขึ้นไปข้างบนหน่อยดิ
โอ้ยโอ้ยหยุดสักที
ไหนอ่ะ ขึ้นไปขึ้น
โอ้ย ห่วยเอ้ยไม่แดกเลยไอ้เหี้ย จอมีฮิตเลอร์อันนึงจอ
ยังจะให้กูเอาอีกเหรอ
เอาดิเฮีย
ถ้าให้กูก็เอาอะ
โอ้ย
เฮียกล้ามมึงเป็นมัดแล้วกูต้องให้กล้ามมึงเป็นมัด
ไอ้เหี้ยกูจะเล่นขา
เฮ้ย
ไอ้จ่อเล่นแขนนะกูเล่นขา
เฮ้ยกูขอ extra jump นะเฮีย
ขอเยอะจังวะ
เออ ขอเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยกูมีแต่เลือดอะไม่กูจะยัดได้เหี้ยอะไรเลยเหรอ
ไอเนี่ยไก่พูดจะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย90,000แล้วไอ้สัสแค่ขอ
อะใครอยากเป็นตัวโดดอะ extra jump นะเอาไปเดี๋ยวไอ้ tumble นี่คืออะไรอะ
ไม่ใช่กูแน่นอนอะ
ไอ้ tumble นี่คืออะไรนะ
ทัมโบนี่คือมึงกระโดดพุ่งชนพวกอันนี้ได้ พวก
พวกมอน
พวกมอน
ผีได้
เฮ้ยเฮ้ยเหมาะกับกูอ่ะเพราะกูเลือดเยอะไงเอาเฮ้ยเราซื้อเพลินไปว่าวะเฮีย95แล้วอะ
เงินแสนจะเงินแสนจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
มันแพงเพราะอะไรวะ
ใช้เพื่อ
ก็พวกของอัปเกรดมันแพงขึ้นเรื่อยๆไง
อ๋อเหรอ
เออกูไม่แน่ใจว่ามึงต้องลองวิ่งแล้วกด Q อ่ะกูไม่รู้ว่า Q หรือ control เออเนี่ยมันจะพุ่งอย่างเงี้ยมี
น่าจะ
damage นะ ต้องระวังโดนเพื่อนด้วย
เลือดลดเลยเหรอ
ลดดิ
เชียเอาดิเฮ้ยเลือด140ว่ะเชียมันเพิ่มตอนออก เฮ้ยเฮียเสียงเก้าอี้นี่ลั่นเหลือเกิน
โอ้โห ตัวอีมึงเก่ากว่าบ้านอีกตายกูว่า
ฮะ
อุ้ยเฮีย
เสียงเก้าอี้มึงอะ
เจอของที่พวกมึงเจ็บช้ำน้ำใจอีกแล้ว
เปลี่ยนหน่อย
เปียโน
เอาเข้าไปก่อนเลยเฮีย
เออไป พัก
ไม่ไหนแถวนี้เหรอ
ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
จัดแนวหน่อยก็ได้เอาแนวแบบว่าแนวตรงอ่ะ
ห้าปะ
ไม่เอาเข้าไปเลยวะมันก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ
มันจะเอาของอื่นด้วยไงเวลาขนกลับจะได้ขนแค่ถุงเงิน
หิวเงินไงภูมิที่กูบอกอ่ะหิวเงินเออแค่แบบพร้อมเสียบเฉยๆอะ
ฟังแปลกๆแล้วพร้อมเสียบ
<laughs> พร้อมเอาของเสียบเข้าไปไง
ปึ๊บ
อะไรอะ
ปึ๊บ
โอ้โหเอาทีวีเข้าไปก่อนเลยก็ได้นะระวังชนเปียโนนะ
ไอ้เฮียติดเดี๋ยวกูเข้าก่อน
ระวังชนเปียโน
<laughs>
โอ้ยตุ๊กตา
เอ
เออ
อตัด
แม่งเอ้ย
<laughs>
รอรอเพื่อนกูไปสี่ดอกไอ้เหี้ย
เหี้ย
ฮึฮึยาฮึฮึ super jump
โอ้ย
ฮึฮึยา
เฮีย
super jump ฮึฮึ
<laughs>
<laughs>
เอออา อา อา
แม่งเอ้ย
แต่ต้องแบ่ง กูน่าจะแบ่งได้คนละ20
อ่าฮะกู
เหลือเลือด70กันนะ
103อ่ะกูได้อยู่แบ่งได้อยู่ ว่าไง โอ้ย
อี ที่อ่ะ
บีบแต่ทำไมเนี่ย
เอาเลิกกันเอาเลิกกันเอาเลิกกันเป็ดจะจับนะไอ้ ภูมิ
เอ้ยกูเจอเมื่อกี้กูเจอลูกบาศก์อะไปเอาไปเอาไปว่าไอ้จอดได้ปะจอดเต็งไหมหา
ไม่เห็นเลย
โอ้เฮียเอ้ยเจาะ
เฮ้ย
ไม่ใช่แต่น้องน่ารักมากเลยนะ น้องเป็ดอะ
แรงมันเยอะไปหน่อยวะ
แล้วไงต่อ
เรายกไอ้เหี้ยนี้เข้า
คงจะชุบมันมั้ง
หัวครบใช่ปะ
ครบ
ครบสามหัว
โอเครอบแรกแค่นี้ก่อน
ไม่ได้รถมา
เอาเลย มันมีของจิ๊กจอยอะ
ไม่ต้องแล้ว
จิบจอยเข้าใจป่ะน็อตเข้าใจป่ะจิบ
ไอ้ตาล
จะตามตายปะเนี่ย
โอ้ my
ไอ้ควายเอ้ย
เฮีย
โอ้ย
จบแล้วไอ้เหี้ยรถ
พื้นที่มันแคบไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ตาล
ไม่เคยช้าขนาดนี้มาก่อน ให้ตายเถอะ มีสองอันเลยเหรอ
เหี้ย เนี่ยถอยดิเนี่ย ฮะ มึงบล็อกปล่อยดิกูจะกดวิ่งอยู่ข้างหลังพวกมึงมา ไอ้ตาลอย่าวิ่งไอ้ตาล
ยังไงเนี่ย
โอ
เอ็มจะดิ
้ย
ฮัลโหล โอ้ยโอ้ย ทางไหนทางไหน
เดินไปก่อนเลย
ทางกูทางกูทางกูทางไหนทางไหนทางกูเหี้ยแม่งปาด ไอ้จ่อยกสูงสูง ยกสูงสู
สูงอยู่
ง
อย่าง
เล่นจนใจมันสถานที่อย่าเล่น ไม่ไหวแล้วโอ้
โอ้ย
ดูแน่เลยตาเดือกเลย <laughs> ยี่ถ้ามันไหลลงมาได้กูฮาตายเลยบอกให้ถ้าแม่งไหลลงไปอ่ะ
เหี้ยเคยดูทอมแอนด์เจอรี่มาที่เปียโนมันหล่นทับจากบันไดอะทับทอม
เออ
แบบนั้นเลย
ดีเลยสัตว์
ไม่ขึ้น เออ
ตัด โอเค
ไม่ขึ้นวะ
ความพยายามสุดยอด
กูลุ้นไม่ต่างจากมือเลยเหยียบไม่ให้พังเลยเฮียนี่
ไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ความพยายามสุดยอดมาก
อย่าไม่ให้พัง
เฮียเสียเวลาไอ้สัตว์
ไอ้สด
เฮียนี่ตั้งอย่างมึงไม่มีใครใช้หรอกเขาใส่ข้อมือกันไอ้เฮีย โง่
อุ้ย
โอ้ยมาอยู่นะโอ้โหข้างหลังอีก
นม
หาย
อุ้ย
ทำไรทำไร
แม่งเอ้ย
เล่งจนใจมันสะท้านที่อยากเล่ง
ใครมันวิ่งมาแม่งดูดกูไอ้เหี้ย ใครวิ่งผ่านมันไว้สัตว์กูนั่งอยู่ดีๆ
ยี่ฉอย
ไอ้เหี้ย
กูเลือดเหลือ5กูต้องวิ่ง
แม่งกูไอ้ อุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห แล้วน่ากลัวชิบหายเลย
โอ้
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยหัวใจกระเด้งเข้ารถเลยสัตว์
เย้ถอยด้วย
ไอ้เหี้ยกูมาลองรับพอดีเลย อืม
เฮีย
อืม
เจอกระบวนท่าที่หนึ่ง
มี
กระสุนเหลือนัดเดียว
เหมือนเดิม
โอ้ย
นี่ไงสัตว์
กูไม่ <laughs> ผีมีแค่สองตัวมั้งแต่ก็
แต่ก็ปลดปล่อยวิญญาณแม่ง
ใคร เราลองไปเล่นเบต้าไหมอ่ะ
ได้นะไปปะล่ะ
เผื่อเจอด่านใหม่ด้วยไปดิไม่รู้เข้าไงเดี๋ยวไปดู
ต้องทำไง
YouTube กัน
ดู
ก่อนเข้าเกม
อุ๊ยอีกแล้วเพื่อนเอ๋ย มาดิสัตว์
ไม่รู้ว่าต้องพิมพ์โค้ดหรือว่าเลือกวะว่าน่าจะเลือกวะ
อุ้ยสองตัวมึงดูดิ
เอ้ยมันหนึ่งนะ Record update
เออ
เอาออกกันหมดแล้วเหรอ
ใช่ออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงต้องไม่เชื่อมึงต้องไม่เชื่อพวกมึงต้องไม่เชื่อนี่
อะไร
กูโดนอะไรมึงโดนนี่
เฮ้ย
มึงต้องไม่เชื่อ
<laughs> What the fuck
แม่ง
สามตัวเลยเหรอไอ้เหี้ย
กูไม่ปกติแล้วนะ REPO วันเนี้ย
พงสามด่านแรกนะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันทยอยออกมากันน่ะ